วันนี้นะคะร้านวัชรินทร์รถไถมือสองของเรานะคะ ก็เปิดทำการแล้วนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ใครสนใจรถไถมือสองสภาพสวยสภาพนางฟ้านะคะ แวะเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะคะ วันนี้อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถือว่าบรรยากาศดีนะคะ เช้านี้ไม่มีแดดนะคะ เป็นอากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ ที่อื่นฝนตกกันบ้างไหมคะ ทางร้านนะคะก็จะมีจำหน่ายนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผาน เป็นริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะคะ หรือว่าผานบุกเบิกนะคะ ทางร้านก็มีจำหน่ายนะคะ แล้วก็หลักๆก็คือจะเป็นจำหน่ายรถไถมือสองนะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะก็จะมีเป็นตัวตักนะคะ เป็น สี่สิบ แรง ห้าสิบ แรง แล้วก็ สามสอง สามหก นะคะ แต่ว่าตอนนี้รถเข้าร่องอ้อยรถเล็กนะคะ ยังไม่มีเข้ามาที่ร้านนะคะ หมดสต็อกเลยนะคะ คันแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสาม ค่ะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ ประมาณ หกร้อย ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับบุ้งกี เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด นะคะ เกษตรพร้อมการ์ด ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทจากราคาเต็มนะคะ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ลดไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสี่ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับบุ้งกี่ เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด เกษตรพร้อมการนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสี่ นะคะ อ่า ชั่วโมงการทำงานก็จะเยอะกว่าเมื่อกี้นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ จากราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท ลดทันที สองหมื่น บาทค่ะ เป็นโปรโมชั่นต้อนรับเดือนกันยายนนี้นะคะ สภาพสวยค่ะตัวนี้ เอาไปใช้ตักปุ๋ยตักมันนะคะ ตักหินตักทรายเอาไปใช้ใน ร้านนะคะ วัสดุก่อสร้างไปไว้ตักทรายตักอะไรโอเคเลยตัวนี้นะคะ สี่แสนสี่ นะคะ อ่า แล้วก็เป็นตัว สี่สิบ แรงอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสี่ เช่นกันค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับใบดันหน้าแล้วก็ตัวผานพวนนะคะ เป็นรถปี หกสี่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ใบดันก็คือยังสนิมยังเกาะไม่หมดเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท เอกสารพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้ สวยๆเลย มาพร้อมกับผานพวน ดี เอช สองสองห้า อี นะคะ Heavy Plus รถที่ร้านนะคะ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าเช็ค ลองเช็คได้นะคะ หรือว่าจะเป็นไฟแนนซ์ของทางร้านก็มีนะคะ มีตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้เป็นรถปี ห้าเจ็ด นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมง ตัวนี้เป็นรถบ้านนะคะ ก็ตามสภาพการใช้งานนะคะ รถบ้านอ่าจอดทิ้งไว้อาจจะมียางอาจจะมีแบบ สึกหรอบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่มองหาราคากลางๆนะคะ แต่ว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้เลย แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร แล้วก็รุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้เป็นรถปี หกห้า นะคะ ชั่วโมงการทำงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็พร้อมใช้งานเลย สวยๆเลย อ่า แล้วก็จะมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อีก สอง คันนะคะ เป็นรถปี หกห้า ทั้ง สอง คัน คันนี้นะคะ คันนี้อ่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้น แล้วก็คันนี้นะคะ ปี หกห้า เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมง อุปกรณ์ สอง ชิ้น เป็นใบดันกับผัน บุกเบิกนะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เอกสารพร้อมโอนทุกเล่ม เอ่อ ทุกคันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูได้ที่ร้านวัชรินทร์รถไถมือสองนะคะ